เขมรส่งผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมแนวหน้าจุดกระแสวิจารณ์หนัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสังคมกัมพูชากำลังเดือด หลังมีการเปิดเผยข้อมูลจากสื่อท้องถิ่น และเครือข่ายสิทธิมนุษยชน ว่าหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงของกัมพูชา ได้ส่งบุคคลที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมไปอยู่แนวหน้าในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงต่อความขัดแย้งทางทหาร แหล่งข่าวระบุว่าการกระทำดังกล่าว ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง เพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ตามภาวะปกติ อีกทั้งยังถูกใช้เป็นโล่มนุษย์ เพื่อสร้างภาพว่าแนวหน้ามีพลเรือนอยู่ร่วมด้วย ด้านองค์กรสิทธิมนุษยชนสากล ออกแถลงการเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม พร้อมถึงเตือนว่า หากมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงชัดเจน อาจนำไปสู่แรงกดดันในระดับนานาชาติ และการตรวจสอบโดยองค์การสหประชาชาติ ในขณะที่ฝั่งไทยเองมีการจับตาเหตุการณ์ใกล้ชิด โดยเจ้าหน้าที่ทหารย้ำว่าการป้องกันชายแดนยังคงยึดหลักสากล และจะไม่โจมตีเป้าหมายที่มีพลเรือนปะปน แต่ก็เตือนว่าการใช้บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาในลักษณะนี้ อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และบานปลายความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมทั้งในและนอกประเทศ เนื่องจากถูกมองว่าเป็นการใช้ชีวิตคนที่เปราะบางที่สุด เป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทหาร